เช้านี้ครับผมอยู่ที่ยอดภูทับเบิกครับ อยู่ที่ริมผา รีสอร์ทครับ เราก็โชคไม่ดีเท่าไหร่ครับ เราไม่เจอทะเลหมอกเลย แต่ก็อากาศเนี่ยสุดยอดมากเลยครับ ประมาณสัก 8-9 องศาครับ ช่วงเช้าครับ เมื่อคืนนี้ คุณพ่อแอบขึ้นมาดูพยากรณ์อากาศไปดูอุณหภูมิอยู่ที่โทรศัพท์มือถือครับ อยู่ที่ประมาณ 6-7 องศานะครับ ประมาณตี 3นะครับผมตี 3ตี 4นี่ก็แสงสีทองครับ อันนี้ก็ที่พักของเราเมื่อคืนเราก็มีปาร์ตี้กันอยู่ตรงนี้นะครับผมเป็น ปาร์ตี้หมูกระทะนะครับ โอ้นี่คือห้องนอนเรานะครับ อันนี้ก็คุณแม่กำลังเตรียมอาหารเช้าครับ เอ้า แล้วอะไรนี่ทำไมสีเขียวกับสีเหลืองคะ ฮะ5 4 3
สวัสดีค่ะพบกับเราโบเก้ทีวีครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ภูทับเบิก
ตื่นหรือยังคะเราตื่นหรือยังตื่นหรือยังเมื่อเช้าตอนตี 5กว่าๆใครตื่นเข้าห้องน้ำคะ
หนู
ใครคะไปทำอะไร
ไป
ปีอี
ไปชี้
ไออีเหรอคะลูกไออีเหรอคะลูกเป็นไงคะเป็นไงถุงนอนหนาวไหมเมื่อคืนหนาวไหมเอาถามพ่อสัมภาษณ์หน่อยบอกเพื่อนๆที่ว่าหนาวแค่ไหนหนาวไหม
หนาวมากเลย
แบบนิ่งเลยใช่ไหมลูก
ตอนหนูล้าง ตูดแบบว่า
ล้างตูด
เหมือนน้ำแข็งอ่ะ5 ก้อนมาโดนตรงเนี้ยไม่ไหวเลย
เอาเลยครับลูกถุงนอนช่วยชีวิตได้ไหมคืนนี้ ถุงนอนช่วยชีวิตได้ไหมนี่เขาเรียกถุงนอนนั่นแหละถุงนอน ทำ
ชีวิตอุ่นไหม
เงียบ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 เพราะว่าถุงจะตื่น เขาเรียกถุงนอนนะถุงจะตื่น
ว้า
โอเคครับอ่ะมาพาเพื่อนๆไปชมวิวได้ไหมลูกมายืนหน่อยค่ะยืนหน่อยเร็วยืนหน่อยเร็วปึ๊บ สวัสดีจ้า wake up เล
Wake up, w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 ake
ย โอเคครับอ่ะมาครับมาพาเพื่อนๆมาชมวิวหน่อย อันนี้ก็ BOKEH TV ตื่นแล้วนะครับผมเมื่อเช้านี้ก็ตื่นแต่เช้าก่อนเพื่อนเลยค่ะไปเข้าห้องน้ำค่ะเพื่อนๆค่ะ <laughs> เมื่อคืนก็กินเยอะนะอร่อยมากเลยค่ะรู้สึกว่ากินน้ำอัดลมไปเยอะค่ะ <laughs> ไปเร็วครับเร็วมาอ่ะพาเพื่อนๆไปชมวิวหน่อยค่ะมาดูครับมาดูเร็วมาดูเร็วเดินมาดูเร็วหนาวไหมหนาวไหมล้วงกระเป๋านะล้วงกระเป๋าไว้นะคะล้วงกระเป๋าไว้เร็วค่ะเอาเดินไปดูเดินไปดูเร็ว
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
เอาไม่ไหวเดินออกมาให้เพื่อนๆดูหน่อยสิ อุตส่าห์มาชมวิวค่ะ
หนาวมากเลย
หนาวมากเลยใช่ไหมลูกเป็นไงคะ อันนี้ขาตั้งกล้องคุณพ่อขออนุญาตขยับก่อน อันนี้ก็อย่างนี้ก็แล้วกันค่ะเอาเก้าอี้มาเมื่อกี้ค่ะ โอเคครับ
มีห่วงหน่อยมีห่วงหน่อย
ให้สัมผัสบรรยากาศนั่งตัวนี้นะครับ เมื่อคืนหนูก็นั่งตรงนี้นะที่นั่งหนูนะ
ใช่
บอกเพื่อนๆหน่อยสิ ว่าตอนนี้อากาศเป็นยังไงบ้างข้างบน ภูทับเบิกที่
ตอนนี้หนาวมากเลย
สูงสูง หนาวไหมลูกหนาวไหมเย็นไหม
คุณแม่เป็นตกแต่งให้จุ๋ย
เอาทำไมทำหน้าตาแบบนั้นลูก
เย็น
<laughs> เอานั่งหัวเข่าคุกเข่าขึ้น
ตาเป็นยูนิคอร์นเหรอคะ
คุกเข่าขึ้นคุกเข่าขึ้น โอเคชอบไหมลูกเอาพ่อถามหน่อยพ่อถามชอบไหมชอบอากาศแบบนี้ไหม
ชอ
ชอบมากเลยใช่ไหมไม่ต้องเปิดแอร์ใช่ไหมไม่ต้องเปลืองเงินใช่ไหมดีไหม เมื่อคืนทำไมไม่เปิดแอร์ทำไมนอนได้
ก็มันหนาวอ่ะ
มันหนาวเลยครับลูก <laughs> จะลงไปข้างล่างไหมจะลงข้างล่างไหมเดินลงไปตรงนั้นไหม ไปไหมไปไหมไปให้เพื่อนๆดูไหมนิดนึงไหม สู้ๆไหมล้วงกระเป๋า
หนาวอ่ะ
ไม่สู้เลยอ่ะ
ยังมันยังหนาวอยู่อะค่ะ
มันยังหนาวอยู่เราก็ต้องมาสัมผัสบรรยากาศหนาวสิคะหรือให้เพื่อนๆดูแค่กล้องคุณพ่อก็พอใช่ไหมลูก
ถ้า
ให้เพื่อนๆดูกล้องคุณพ่อโอ้โห
ใช่ หนาวอ่ะหนาวอ่ะ เอาลูกยืนยืนสิ
ตอนนี้ก็น่าจะประมาณสัก คุณพ่อตีไว้นะประมาณเลขตัวเดียวนะคุณแม่ เลขตัวเดียวนะก็ประมาณ 8-9 องศาตอนนี้ครับ จุดหมายของเราคือบ้านหลังโน้นนะลูกนะ
ใครอ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปอยู่ข้างๆค่ะ นะคะเราจะไปภารกิจไปซื้อขนมปังมาให้คุณแม่นะคะมันจะอร่อยมากหรือเปล่าไม่รู้ไปเร็วครับเร็วไปเพื่อนๆไป เร็วครับโอ้ยไม่ต้องหนาวขนาดนั้นหรอก โอเคคุณแม่ฝากขาตั้งกล้องด้วยนะครับ ไปลูกไปเร็วไป ไปเลย ไปเลย ให้เราหนาววันนี้แหละครับเรามา
ดาวอ่ะ
จ้ะเรามาสัมผัสบรรยากาศหนาว เนี่ยรถเราค่ะลูกค่ะมีน้ำค้างเต็มหน้ารถเลยครับ ล้วงกระเป๋าล้วงกระเป๋า
กลัว
มา
กลัวหนาว
มากับพ่อเลย นี่ครับอันนี้ก็เป็นอีกรีสอร์ทหนึ่งนะครับ น้องเก้ใส่เสื้อสีชมพูน่ารักมากเลยครับ ดูไปโอเคดูโอเคทำอย่างนี้เดินมาตรงนี้ เดินมาตรงนี้ค่ะแล้วก็ ทำอย่างนี้ ว้าย มีไอออกมาด้วยเอาสิอีกรอบนึง โอ้ยมาเลย
จริงเหรอ
จริงดูพ่อสิ
อุ้ยอุ้ยมีไอด้วยอ่ะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว นี่ครับไม่ไกลเลยลูกนี่แค่นี้เราเดินมาแค่นี้ค่ะ นี่ครับบ้านหลังนี้มีคนอยู่2 คนครับลูกเห็นไหมครับนี่ครับบ้านหลังนี้เห็นไหมลูกเรามาถึงจุดหมายบ้านหลังนี้แล้วนะครับ
หนาวอ่ะ มาม่า
หืม
หนาว
อ่ะเดี๋ยวสั่ง
มาม่า
ระวังรถลูกระวังรถระวังรถก่อนเกียร์ก่อน ให้พี่เขาถอยรถก่อนนะ ยังไงลูกหนาวไหมให้พ่อพิงให้ก็ได้ <laughs> ยังไง อ่ะอันนี้พันไว้พันคอไว้เร็วพันคอไว้ ภารกิจเราวันนี้มาซื้อขนมปัง
เฮ้ยเจ้าหมา
อ๋อหมา ไม่เป็นไรเขาไม่ทำอะไรเราหรอก
ค่ะ
ให้พ่อกอดให้พ่อกอดก็ได้มา อันนี้พันไว้พันไว้พัน
โอ้
อ๋อเดี๋ยวหมามันจะเห็นนะนี่
หนาวแล้ว
<laughs> หมามันเห็นหมาอะไรเนี่ย <laughs> ขาวมาแล้ว ครับ
เดี๋ยวหน่อยอ๋อ
อันนี้คือมันพวกนี้ใช่ไหมครับ
มันทิพย์ค่ะ
อ๋อชิ้นเท่าไหร่เท่าไหร่ครับ
ชิมได้นะคะ 7 ลูก 20ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเอาไปกินกับกาแฟจะให้คุณแม่กินกับกาแฟก็ได้เนาะใช่ไหมครับมันเนาะ ก็ผมเอามันนี่อีก20 บาทผสมกันเลยครับ
ได้ค่ะ
และขนมปัง3ครับโอเค
มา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 
สวัสดี สวัสดีเลย
สวัสดีค่ะ
มาหาตอนนี้เราทำอะไรอยู่ครับ
เราขนมปัง
กำลังรอขนมปังใช่ไหมลูกนี่ของเรานะลูกนี่ของเราทั้งหมดเลยครับเรากินหมดไหม ครับ
ไหมคะขนมปังปิ้งค่ะ
อันนี้ไม้เท่าไหร่ครับ
ไม้ละ20 3ไม้50ค่ะพี่ อร่อยนะคะ
อ๋อเอาไหมลูกเอาไหม เอาค่ะเอาเหมือนเดิมค่ะ เอา3ไม้ครับ
ได้ค่ะ
เอา3 ไม้ รวมกับอันนี้เลย ภารกิจเราเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้
เบียหมดเลยอ่ะทุกคน
ขนมปังคอนโด เข้าไปข้างในได้ครับผม แล้วก็มีไข่นกกระทอยนะครับ
อยากกินแล้วอ่ะ
กินได้เลยครับผมอ่ะชิมเลยครับเอาเก้าอี้มานั่งเลยครับนั่งตรงนี้เลยลูกอ่ะมาจับมา
มันสกปรก
ไม่สกปรกค่ะ อีกวิธีการหนึ่งก็คือหนูมานั่งตรงนี้ก็ได้ครูหันหลังหันหลังดีกว่า มาตรงนี้ครับนี่ครับนี่ เอาเชิญนั่ง
เราชอบเก้าอี้นี้มากที่สุด
เอาทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันสะอาด
คุณแม่ครับเชิญครับ เอาทุกคนลุ้นนะครับผมอุ้ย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 ทำไม
เนื้อ เดี๋ยว
กัดเลย
สองสาม
กัดเลยคำนึงเลย โอ้โหอาหารเช้าเป็นไงไปคุยบอกเพื่อนๆว่า
อร่อยมาก
เอาจริงเหรอลูก เราเกือบไม่ซื้อมาเลยนะเมื่อกี้หนูบอกหนูไม่กินหนูบอกตอนแรกใช่ไหมหนูบอกว่าเคี้ยวก่อนอย่าเพิ่งกลืนเร็วขนาดนั้น <laughs> เคี้ยวก่อน นะครับนี่คือเมนูมื้อเช้านะครับเดี๋ยวถ้าเราไม่อิ่มก็มีมาม่านะคะ มาม่าแคปมาม่าแคปนะครับ
มาม่าครับ มาม่าครับ
อ๋อไม่ต้องใส่แล้วใช่ไหมลูก ใส่หมวกแล้วก็ได้โอ้โหคุณพ่อก็เพิ่งเคยเห็นคุณโบเก้กินแบบอร่อยวันนี้นะครับผมเดี๋ยวคุณพ่อขอปัดผมไว้ข้างหลังก่อนนะครับเดี๋ยวจะเปื้อนนะครับ เนี่ยข้อดีของผมยาวก็คือ เราจะได้ไม่หนาวนะครับเพื่อนๆนะ ตอนนี้ก็เป็นเมนูมื้อเช้านะครับโบเก้บอกว่า สุดยอดเลยเพื่อนๆครับ ก็คือไข่นกกระทอยแม่
นะคะ
อุ้ยไข่นกกระทานุ่มหมดไม้หนึ่งเลยแม่
เหรออร่อยมาก
มันหล่นข้างทางแม่เมื่อกี้เดินมาแล้วก็เลยหล่นหายไปเลยค่ะ
เหรอโอ้โหหายลงไปในท้องเก้ใช่ป่ะ
อือ ใช่ใช่ใช่ แล้วก็นี่ครับแล้วก็จะเป็น เขาตอนแรกเขาบอกว่าใส่พริกไทยไหมคุณพ่อก็เลยว่าไม่ต้องใส่ใส่แต่ซอสครับเพื่อนๆครับ
อือหือ
ก็เลยคุณโบเก้เลยซัดไปเลยครับ อันนี้ก็เป็น
คุณพ่อโอวัลตินไหมเดี๋ยวไปชงให้ไหม
ขนมปัง ได้ครับ อันนี้
อันนี้ของหนู
ขนมปังคอนโดนะครับ
แม่ไปชงให้พ่อก่อน
ลองจิ้มขนมปังคอนโด อันนี้มันแม่มัน
แก้วน้ำหมดแล้วเหรอ
อุ้ย
แม่ขอแก้วอันนี้ได้ไหม
นี่ไงแม่ ของใคร
แก้วแม่เองแม่กินน้ำ
เป็นไงลูกขนมปังคอนโดบอกเพื่อนๆสิ เอาอร่อยอีกแล้วอะไรก็อร่อยอีกมานี่เอาเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
โอเครู้หิวแต่เมื่อคืนใช่ไหม
โอ้มีโอวัลตินดินด้วย
สารรูปมาเลยหิวแต่เมื่อคืนใช่เปล่า
นะ ไม่เมื่อคืนเขากินเยอะ เขากินเยอะดูดูดูมีไอที่ปากเขาด้วยโอเคอากิโล อุ้ย <laughs> มือเย็น
แม่รู้แล้ว
มือเย็นหูดัง ทำอะไรกัน มือเย็นหูดัง
ไม่มีอะไรไม่ได้ทำพ่อหลับตาก่อนนะ
โอ้ย มองไม่เห็นไม่หลับก็มองไม่เห็น
แม่บอกมาดูแม่หลับตาปิดตา
ปิดอยู่ก็พ่อปิดหมวกไว้อยู่ไงหนูนั่งตรงนี้หนูนั่งตรงนี้
มันมองไม่เห็นนะแหม
หนึ่ง
หนูนั่งตรงนี้
หนึ่งสองสาม
อะไร
ก็เปิดสิ
Happy birthday
Birthday to you
เอามาจากไหนคะ
Happy birthday
Happy birthday to you
ปิ้ว
Happy birthday Happy birthday
วันเกิดใครเนี่ย
Happy birthday to you
อะไรอ่ะ
ก็ของขวัญวันเกิด
ทำไมไม่เอาเทียนมาปักตรงนี้เลยก็ได้
ไม่มีเทียนไม่ได้
มันคืออะไรอะตัวนี้ครับผม
ของขวัญเกิดของพ่อ
ตื่นเต้นจังเลยโอ้อันนี้
อันนี้หนูเลือก
ซ่อนไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเลยเหรอลูกฮะซ่อนไว้1
ค่ะ
สัปดาห์
หนูเลือกให้พ่อเป็นสีฟ้า
โอ้ผมบอกอีกว่าสีฟ้าอะไรแม่
อืม ไม่หมายถึงกล่องอ่ะ
โอ้สุดยอดเลยอ่ะตื่นเต้นมากเลย ดีใจมากเลยครับผม ดูค่ะดูค่ะ
ดูข้าง
โอ้โห
ดูข้างหน้าก่อนค่ะ ข้างหน้าอยู่ตรงนี้
อ่านว่าอะไรนี่
ไม่ใช่
3ฮะไม่ใช่เหรอลูกเอาพ่อเราทุกคนโอ
เอาหนูนั่งตรงนี้เลยฮะหนูนั่งตรงนี้เลยฮะ
้จำได้แล้ว ที่ไปซื้อที่เสริมไทยใช่ไหมแล้วมีความลับอะไรกันใช่ไหมภาษาอังกฤษใช่ไหม โอ้โห
ดูตรงนี้ค่ะ
อือหือทำเองเหรอลูกนี่
ใช่ค่ะ
ปาดปาดงวดนี้เลยนะนี่ลูกงวดนี้เลยนะนี่
อะไรอีกอ่ะ
44ค่ะ
ตลอดอ่ะ
ดูตรงนี้กันเจ้าของมันเกิด
เจ้าของวันเกิด โอ้โหทำไมหนูสุดยอดมากเลยค่ะ เดี๋ยวพ่อจะเป็นครูสอนภาษาไทยนะคุณพ่อจะตรวจนะ ถ้าผิดพ่อจะดีดหูหนึ่งคำหนึ่งต่อหนึ่งครั้งนะคะ <laughs> ได้ไหมสุขสันต์วันเกิดค่ะพ่อขอให้พ่อมีความสุขสุขภาพแข็งแรงครับ ถูกหมดเลย <laughs> ถูกหมดเลย ถูกหมดเลยนะคะ เก่งมากครับผม
หนูก็บอกไงว่าไม่ให้คุณพ่อซื้อปากกา
ไหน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 
เพราะว่า
ทำไมคะ
มีปากกา
โอ้มีครบหมดเลยเหรอลูก
เขาเลือกเองนะโบเก้เขาเลือก
ปากกาแล้วก็ลิขิตค่ะ
โอ้โหโอ้โ
เองอ่ะ
อันนี้ของแม่เลือกค่ะ
ห
คือเราไปอยู่ที่เดียวแล้วเราก็เลือกเลยพ่อ
อันนี้คืออะไรครับ
ปากกา
โอ้
ปากกายังไม่เปิดด้วย
เบอร์ 0.5 ด้วย คุณพ่ออยากได้อันนี้เลย สีน้ำเงินด้วยอ่ะ
โบเก้เลือกให้ค่ะ
แล้วก็มี
ก็คุณครูคุณพ่อเป็น
โอ
คุณค้รูใช่ไหมคะเลยให้คุณพ่อเหรอคะ
โอ้โห
ปากกาพร้อมลิควิดนะคะ
โอ้โห อันนี้เป็นตัวแทนพ่อเหรอลูก เฮ้ยอะไรนี่
หนูเลือกเองอ่ะ
อะไรอ่ะแม่ขยับมาใกล้ๆถ่ายใกล้ๆให้เห็นตรงนี้อ่ะมาใกล้พ่อเร็วกอดพ่อเร็ว
อ่าฮะนี่คือเป็นตัวแทนโบเก้ใช่ไหม
กอดพ่อมากอดโผล่มาโผล่มา นี่ฮะ
แกคุณพ่อ คุณพ่อคือว่าจะใช้กับตัว
โอ้ พ่อชอบมากเลยอ่ะลูกพ่อชอบกล่องมากเลยอ่ะลูก กล่องสวยอ่ะ
หนูเลือกให้พ่อนะ
เออพ่อชอบกล่องโอเคดีใจมากเลยวันนี้ได้กล่องสวยมากเลยนะครับวันนี้
ให้เสื้อด้วย
<laughs> เอาเลยครับ
นี่ทำไมถึงซื้อให้รู้ไหม
คุณแม่ไป
โอ้มี photographer เหรอ photograph
เห็นมันมีภาพ มันมีกล้องก็เลยเอาให้พ่อไง
เอาเสื้ออะไรนี่ อุ้ยโมชิโมชิเอามาจากไหนนี่ล่ะ เอาเหรอ
พ่อใส่ได้เปล่าลุ้นนะคะทุกคน
ทำไมไม่ซื้อ XL คะซื้อ L
มันตัวใหญ่มากอ่ะ
แม่ผมทำเองนะ แม่อันนี้แม่ผมเลือกซื้อให้
มันตัวใหญ่ไง
แม่ขอกินเอาซื้อให้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แม่เหลือแม่อวยพร
โอ้โหเก็บความลับไว้ได้กี่วันคะเนี่ยคะ
น่าจะประมาณ
ซุบซุบซิบซิบอยู่ทั้งวันทั้งคืนนะพ่อ
นี่ครับผมได้ของขวัญหมดแล้วครับวันเกิดครับผม
5 หรือ 10 วันก็ไม่รู้ค่ะ
สองสาวมาเซอร์ไพรส์นะครับผม
สองสาวเซอร์ไพรส์ไกลมากเลยเนี่ยไปถ่ายรูปกับพ่อแล้วแม่ถ่ายให้นะ
นี่ครับผม อ่ะแล้วครับผม
อืม
มาเร็วมายืนตรงนี้เร็วมายืนตรงนี้เร็วอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
<laughs>
อีกครั้งหนึ่งครับ
เดี๋ยวนะจับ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 
เก่งมาก
จับ
เฮ้ยแม่
ฮะ
ได้กินไข่นกกระทอยติดแก้มพ่ออะ แย่ โอเคไม่เอาไม่เอาแล้วแม่ โอ้วันนี้คุณพ่อดีใจมากเลยครับโบเก้กับคุณแม่ครับเซอร์ไพรส์คุณพ่อครับวันนี้เป็นครบรอบวันเกิดคุณพ่อนะครับวันที่10 ธันวาคม 2563
อายุ 44 ปี
อุ้ย อายุ24 ปีเองนะครับเพิ่ง24 ปีเองนะครับผม
และแต่งงานกันได้ยังไง
นี่ฮะนี่ครับ นี่ครับนี่ครับคนนี้แหละเจ้าของ วางจอมบงการจอมวางแผนคือคนนี้นะครับเพื่อนๆครับผมนี่วางแผนปกปิดคุณพ่อมาว่าเกือบ2 อาทิตย์นะครับไม่ยอมบอกพ่อนะแต่ซุบซิบซุบซิบ ตลอดกับแม่นะครับผมใช่ไหมครับ
ใช่ไหมแม่
เมนูมื้อเช้าหนูชอบอะไรบ้างครับผมอันนี้ขนมปังคอนโดแล้วก็มี
หนูชอบ อันนี้หนูเหลือให้คุณพ่อนี่ของพ่อต้องให้เกียรติเจ้าของวันเกิด
ไข่นกกระทา หนูกินไปกี่ไม้แล้ว
โอเคไปถึงแล้ว
อุ้ย
แต่อันนี้เป็นหนึ่งไม้ครึ่ง
อ๋อ หนึ่งไม้หนึ่งไม้ครึ่งแล้วโอเคครับผม
อ่ะให้แม่
เป็นไงลูกชอบไหมที่นี่
จ้ะขอบคุณนะขอบคุณค่ะลูก
ที่นี่ที่คือภูทับเบิกชอบไหมลูกบอกเพื่อนๆสิ
ชอบค่ะ
ชอบอยากมาอีกไหมถ้ามีโอกาสอยากมาอีกเนาะขอให้มีเจอทะเลหมอกครับปิดคลิปว่าอะไรครับผมฝากช่องหน่อย
ทำไม และลองกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ช่อง BOKEH TV ด้วยนะคะหนูมีคำถามค่ะ
โอ้ระวัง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 โอวัลตินอย่าหกค่ะถามว่า
หนูมีคำถามว่าคุณแม่นะคะ หนูนะคะตัดของใครไปแล้วคะ
อืม
หนึ่งของแม่
อือหือ
สองของพ่อ
ไข่นกกระทาเหรอคะ
ค่ะ
จ้ะ
กลับเป็นหนึ่งชิ้นนะคะของไข่
จ้ะ โอเคครับขอบคุณที่ตามรับชมคลิปนี้ครับที่ภูทับเบิกครับเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนอีกที่หนึ่งค่อยติดตามกันนะครับผมขอบคุณครับบ๊ายบาย ปิดบรรยากาศ สวยๆที่ภูทับเบิกครับ
ด้วยสวยๆค่ะ